แต่ให้ไปทำ มันคือจุดไคลแม็กซ์ของพฤติกรรมคน ยี่สิบเอ็ด วันเนี่ยแหละ ให้คุณไปเริ่มเลย เริ่มจากการพัฒนาตัวเอง ด้านไหนมั่ง ถ้าคุณโฟกัสสนใจในเรื่องของการทำไลฟ์นะให้รวย พัฒนาตัวเอง หรือฝึกพูด หรืออยากจะทำเรื่องของกิจกรรมอะไรที่คุณสนใจ ให้คุณไปโฟกัสเลยนะ บอกเลยนะว่า ยี่สิบเอ็ด วันเนี่ย ถ้าคุณเอาจริง คุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่หน้ามือเป็นหลังมือ พลิกชีวิตคุณได้เลยนะ บางคนเนี่ยคือ พอฟังจากโค้ชแล้วอะเฮ้ย มันไม่ใช่เรื่องปาฏิหาริย์อะไร ปาฏิหาริย์ที่แท้จริงก็คือตัวคุณนั่นแหละ คุณเอาจริงแค่นั้นจบ